ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ก็การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสระยะใดมีโอกาสผิดพลาดและทำให้เกิดวิวัฒนาการได้น้อยที่สุด มันก็มี metaphase หนึ่ง anaphase หนึ่ง metaphase สอง anaphase สอง นะครับ พี่ก็จะขอพูดถึง การแบ่งเซลล์ใหญ่ๆนะครับ จะสอนการแบ่งเซลล์ทั้งหมด ก็ การแบ่งเซลล์เนี่ย จะแบ่งเป็นแบบไมโตซิสกับไมโอซิสนะครับ แบบไมโตซิสเนี่ยก็จะเป็นแบบง่ายๆ พวกการแบ่งแบบเซลล์ร่างกายนะครับ โดยมันก็จะแบ่งเป็นสองขั้นตอนใหญ่ก็คือ ไมโตซิสแบ่งเป็นสองขั้นตอนใหญ่ก็คืออันแรกคืออินเตอร์เฟส กับอันที่สองก็คือ M phase นะครับ โดยอินเตอร์เฟสเนี่ยใช้เวลาที่ยาวนานมาก แล้วก็ยังมีเป็นสามขั้นตอนย่อยๆครับ ก็คือ จี หนึ่ง phase จี หนึ่ง phase เนี่ยจะเป็นระยะที่ก่อนการสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ก็จะมันก็จะเตรียมความพร้อม ในการสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ก็เซนโทรโซมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองชุด แล้วก็มาระยะ S phase ครับ ระยะนี้เป็นระยะที่เกิดการสร้าง ดี เอ็น เอ ครับ มันก็จะเกิดการ copy ดี เอ็น เอ แล้วก็ระยะสุดท้ายของ interphase นะครับก็คือ จี สอง phase ก็เป็นระยะหลังการสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ก็คือมันจะเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ แล้วก็มีการสร้างออร์แกเนลและก็สารต่างๆให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาดู M phase บ้างครับ M phase เนี่ยแยกย่อยเยอะมากครับ แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยใช้เวลาแค่อย่างละแป๊บเดียวเท่านั้น เมื่อเทียบกับ interphase แล้ว M phase นะครับ ก็จะ ระยะแรกเลยก็คือ prophase ระยะนี้เนี่ยโครมาตินจะหดตัวนะครับ หดตัวเป็นอะไรก็ต้องหดตัวเป็น โครโมโซม ซึ่งโครโมโซมนี้ก็จะมีทั้งหมดสองโครมาติดก็คืออย่างนี้นะครับ เป็นปาท่องโก๋ แล้วก็ เซนโตโซมทั้งสองชุดที่ตอนแรก จี หนึ่ง phase สร้างมาเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ไปที่ขั้วเซลล์พร้อมกับงอกสาย spindle fiber ออกมา แล้วก็มีการ สลาย นิวคลีโอลัสนะครับ แล้วต่อมาเมตาเฟส เมตาเฟสเนี่ยโครโมโซมเนี่ยจะหดตัวมากสุด แล้วก็มีขนาดใหญ่มากแล้วก็ชัดเจนในนั้น เหมาะที่จะมาทำเป็นแบบ คาโยไทป์นะครับ เอาโครโมโซมหดตัวมากสุดเนี่ยมาทำคาโยไทป์ก็คือ มันเป็นการทำแบบแผนโครโมโซม ที่เอามาจับคู่กันครับ ถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะมาทำได้ง่ายที่สุด แล้วนอกจากนี้เนี่ย metaphase เนี่ย ก็คือโครโมโซมเนี่ยจะมาเรียงกันอยู่ตรงกลางของเซลล์นะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเรียงกันอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้ก็มาขั้นตอนต่อไปก็คือ anaphase อันนี้ spindle fiber เนี่ยที่อยู่ตรงแต่ละมุมนะครับ มันก็จะค่อยๆดึง ก็จะดึงอย่างนี้ไป มันก็จะค่อยๆดึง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 ไปนะครับ ทำให้แยกออกจากกัน ก็นี่ก็คือระยะ anaphase นะครับ ส่วนสุดท้ายระยะ telophase spindle fiber ก็จะสลายตัวไปนะครับ แล้วก็เกิดจากเกิดการ ที่จะมีการรีไซเคิลนิวคลีโอลัสแล้วก็ nuclear membrane ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็โครโมโซมเนี่ยก็จะคลายตัว กลับมาเป็นโครมาตินเหมือนเดิม ทีนี้ยังมีอีกระยะหนึ่งนะครับ เป็นระยะที่เขาเรียกว่าไซโตไคซิส อันนี้เป็นขั้นตอนที่แบ่งเซลล์ออกนะครับ แบ่งเซลล์ให้แบบกลายเป็นสองอันนะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆกลายเป็นได้เซลล์รูปมาสองตัว ถือเป็นการแบ่งเซลล์ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ในผัดกับในพืชกับในสัตว์นี่ก็จะแตกต่างกันในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่าพืชเนี่ยมีผนังเซลล์ ส่วนสัตว์เนี่ยไม่มี สัตว์เนี่ย <coughs> พืชเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า cell plate ซึ่งสร้างมาจาก Golgi body เป็นตัวแบ่งช่วยในการแบ่งนะครับ ทีนี้ก็มาดูไมโอซิสของเราบ้าง โจทย์พูดถึงไมโอซิสใช่ไหมครับ ไมโอซิสเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าไมโทซิสนิดหน่อยนะครับ ไมโอซิสมันจะแบ่งเป็น interphase หนึ่ง มันจะแบ่งเป็นไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสองก่อนนะครับ แล้วไมโอซิสหนึ่งเนี่ย ค่อยแบ่งต่อ ไมโอซิสหนึ่งกับสอง โดยไมโอซิสหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็น interphase หนึ่งแล้วก็พวก prophase หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่า เซลล์ที่แบ่งเนี่ย มันจะมีลักษณะที่ อาจเกิดการ crossing over ได้ โดยมันจะเกิดในขั้นตอน prophase หนึ่งนะครับ prophase หนึ่งเนี่ย ก็จะมีการ เซลล์มันก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ ซึ่งสมมติว่าถ้ามันมาพาดกันอย่างนี้เนี่ย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมได้ ก็เขาจะเรียกว่า แบบนี้เรียกว่า crossing over นะครับ เกิดใน prophase หนึ่ง ทีนี้ก็มา metaphase หนึ่ง อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นใน prophase หนึ่งนะครับ แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเกิดได้ เรียกว่า crossing over ทีนี้ metaphase หนึ่งเนี่ย ก็จะมาเรียงกลางเซลล์เหมือนเดิมครับ แล้วก็พอ anaphase หนึ่งเนี่ย มันก็จะแยก แยกไป ข้างละสองอัน ข้างละสองอันนะครับ ก็เหมือนกับที่ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ แค่มีจำนวนมากขึ้น ทีนี้ พอจบไมโอซิสหนึ่งปุ๊บ ก็จะเริ่มไมโอซิสสองไมโอซิสสองเนี่ยก็จะมี interphase สองใช่ไหมครับ แต่ interphase สองเนี่ยมันจะแตกต่างจากอันแรกก็คือ interphase สอง ที่แบ่งเป็น จี หนึ่ง S จี สอง นะครับ แต่ว่า interphase สองเนี่ยจะไม่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าหนึ่งโครโมโซมเนี่ยมันมีสองโครมาติดอยู่แล้วนะครับ เพราะตอนแรก interphase หนึ่งเนี่ยหนึ่งโครโมโซมมีแค่หนึ่งโครมาติด มันก็เลยมีการจำลองขึ้นมา แต่พอตอนนี้เนี่ยมันมีสองอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องมาสร้างอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าสู่ prophase สอง metaphase สอง anaphase สอง telophase สอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการแยก ฉีก sister chromatid ออกมา แล้วก็ใส่ มีการแบ่งแยกให้มันกลายแล้ว แล้วก็จะได้มาเป็นลูกสี่ตัวนะครับ แบ่งไซโตพลาซึมก็จะได้ลูกทั้งหมดสี่ตัว ซึ่งก็ถือเป็นข้อแตกต่างจากไมโทซิสนะครับ เพราะไมโทซิสเนี่ยได้แค่สองตัว แต่ไมโอไมโอซิสเนี่ยจะได้ทั้งสี่ตัวนะครับ ความแตกต่างของไมโอซิสกับไมโทซิสนะครับ ไมโทซิสเนี่ย เซลล์ลูกที่ได้เนี่ยจะได้ ได้สองเซลล์ ส่วนไมโอซิสเนี่ยได้สี่เซลล์นะครับ แล้วก็ไมโทซิสเนี่ยไม่มีการ crossing over crossing over ไม่มี ส่วนไมโอซิสมีการ crossing over นะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรม ไมโทซิส ในช่วงแอนาเฟส ของไมโทซิสเนี่ยจะเป็นการแยก sister chromatid ออกจากกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไมโอซิสเนี่ย ตรงแอนาเฟสหนึ่ง จะแยก homologous chromosome ก่อนนะครับ ส่วนแอนาเฟสสองเนี่ย จะเป็นการแยก sister chromatid เหมือนกับไมโทซิสนะครับ และข้อแตกต่างข้อสุดท้ายก็คือไมโทซิสเนี่ย มันจะแบ่งจาก n เนี่ยเป็น n ดังนั้นมันสามารถแบ่งไปได้เรื่อยๆ เรียกว่าเข้าสู่ cell cycle ได้นะครับ ส่วนไมโอซิสเนี่ยมันจะแบ่งจาก สอง เอ็น เป็น n ดังนั้น n มันจะแบ่งเป็น n ส่วนสองก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันไม่สามารถเข้า cell cycle ได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างของไมโอซิสกับไมโทซิสนะครับ ทีนี้เราก็มาดูโจทย์ โจทย์บอกว่าเกิดการ วิวัฒนาการได้น้อยที่สุด มัน อันนี้ก็แสดงว่าเกิด crossing over น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า crossing over เนี่ยทำให้เกิดการวิวัฒนาการ แล้วก็ถ้าดูจาก choice นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็ต้อง ตอบข้อสามนะครับ ก็คือ metaphase สอง เพราะว่าถ้าอันอื่นเนี่ย ถ้าเทียบกันดูแล้วเนี่ย อันอื่นเนี่ยมีโอกาสเกิด meiosis เอ้ยเกิด crossing over มากนะครับ แต่ว่าแค่แต่ metaphase สองเนี่ย จะเกิดได้น้อยมากเลยนะครับ ดังนั้นก็ ขอตอบข้อสามนะครับ ข้อนี้